สวัสดีครับทุกคนช่องคนจะเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนไปเก็บ ดอกดินหรือดอกกระเจียวกันนะครับทุกคน ดอกดินหรือดอกกระเจียวนะครับ เกิดขึ้นอยู่ที่สวนของเราเองนะครับ ทุกคนก็คือ เขาจะเกิดของเขาทุกๆปีนะครับ เราไม่ได้ปลูกนะครับ ทุกคนก็คือ ที่ตรงนี้ครับมันมีมาตั้งแต่ กระเจียวตรงนี้นะครับ ก็คือดอกดินเนี้ยมีมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นย่าที่เขาอยู่กันมาแล้วนะครับผม เราเป็นรุ่นหลังๆนะครับ ผมก็เลย ถือว่าได้อานิสงส์มานะครับ แต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าเขาปลูกไว้หรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับผม และนี่นะครับก็เป็นกระเจียวรุ่นแรกนะครับ ที่ออกของปีนี้นะครับผม นี่นะครับผมทุกคนเห็นไหมครับ อาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับ กระเจียวกำลังตุมๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกคน อยากบอกว่าตุมๆแบบนี้นะครับ ก็คืออร่อยนะครับ ทุกคนเราจะไม่ก็คือว่าเราจะไม่แบบว่าเอาแบบบานๆนะครับผม เพราะถ้าบานมากอ่ะก็คือมันจะ เวลาเราล้างอ่ะมันจะล้างยากนะครับผม นี่นะครับ เต็มเลยนะครับ ทุกคนแต่เขาก็กำลังเล็กอยู่นะครับ แต่ว่า บางอันเราก็เก็บไว้นะครับ ไว้ให้เขาใหญ่นะครับ แล้วก็ค่อยมา ถอนเอาอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับผมเต็มไปหมดเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ผมกระเจียวของเรานะครับ เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็หอมมากๆเลยนะครับ ทุกคน ทุกๆปีนะครับเขาจะเกิดของเขาทุกๆปี แล้วก็คนจะเที่ยวเองนะครับ ก็คือส่วนมากจะไม่ค่อยได้แบบออกไปหาในป่าเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะหาอยู่ที่สวนของตัวเองก็กินไม่หมดแล้วนะครับ ผมก็คือแบบ แค่หาในสวนก็คือแบบพอแล้วนะครับผม ไม่จำเป็นต้องไปหาที่ไหนไกลๆเลยนะครับผม นี่นะครับผม วันนี้ก็พอได้ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะครับผม แต่ว่าคาดว่า ถ้าฝนตกมาอีกสักวันสองวันนี้นะครับ ก็คือ เขาคงจะออกเยอะกว่านี้แล้วก็บานเยอะกว่านี้นะครับ และนี่นะครับพี่ชายนะครับก็กำลังงัดเอานะครับผม แต่ผมจะพาทุกคนนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูอีกนะครับ ผมว่าตรงไหนมีบ้างนะครับ คือบริเวณตรงนี้นะครับ จะบอกทุกคนว่าเขาเกิดแบบ เกิดเยอะจริงๆนะครับ มีเต็มนี่แหละครับผม แต่ว่าช่วงนี้ดินเขายังแล้งๆอยู่นะครับผม และนี่นะครับเราก็มาเก็บ หน่อไม้เก็บมะม่วง แบบเป็นหน่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หน่อที่มันหน่อแขนงนะครับผม แล้วก็พอดีมาแล้วก็เห็นกระเจียวก็เลยว่าเก็บกระเจียวไป ด้วยดีกว่าไปลวกตำน้ำพริกเนาะ ทุกคนเห็นลมไหมครับเนี่ยแบบลมแรงมากๆเลยนะครับ เพราะว่า อุตุเขาเตือนนะครับ ว่าฝนจะตกนะครับ เร็วๆนี้ก็เลย นี่นะครับผมว่าถ้าฝนตกอีกนี่กระเจียวคงจะเยอะมากๆเลยนะครับ นี่นะครับก็ให้พี่ชายนะครับเป็นคนเก็บนะครับ ส่วนเราก็ถ่ายคลิปนะครับผม นี่นะครับ ก็เปิดดูอย่างนี้นะครับ ทุกคนก็คือ เขาก็กำลังงอกมานะครับ บางทีก็เดินเหยียบบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะว่า บางทีเรามองไม่เห็นเขาอะเนาะ นี่นะครับผม กระเจียวของเรานะครับก็คือ เยอะมากๆเลยนะครับ ผมว่าขนาดนี้นะครับเป็นขนาดที่กำลังกินนะครับ แล้วก็เวลาที่เราล้างนะครับ ทุกคนมันจะไม่มีดินเข้าไปนะครับ แต่ถ้า ดอกที่บานแล้วอ่ะเวลาฝนตกอ่ะดินเขาอะครับคือจะกระเซ็นหรือกระเด็นเข้าไปในดอกของเขา เวลาเรากินไปแล้วมันจะ เขาเรียกว่าอะไรเสียวฟันหรือแบบว่า มันจะ มีดินอยู่ในดอกอะครับ ถ้าเราล้างไม่สะอาดจริงๆนะครับผม นี่นะครับ เราจะงัดเอาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนของเราเองนะครับผมเกิดเองในสวนของเราเราจะขุดแบบไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้ว่าจะอะไรมากมายนะครับ ทุกคนดูเนี่ยแพลนให้ดูนะครับ ลมแรงมากๆ คาดว่าคืนนี้ฝนต้องตกแรงมากๆแน่นอนครับผม นี่นะครับ นี่คือสวนผักของเรานะครับ เคยถ่ายกับทุกคนได้ชมตลอดอยู่แล้วนะครับผม ผมว่าคนไทยเราเนี่ยโชคดีนะทุกคน เพราะว่า ถ้าเราขยันนิดนึง รู้จักปลูก รู้จักหาอะไรอย่างเงี้ย เราไม่อดตายจริงๆอ่ะ เหมือนที่ชาวต่างชาติเขาบอกเนาะว่าประเทศไทยเรามันดีอ่ะ มันอุดมสมบูรณ์ แค่ เรา แบบ เราเลือกบางคนก็เลือกที่จะสบายมากกว่าลำบากอะเนาะ แต่ว่า เราก็ไม่ได้ว่าเขาหรอก ทุกคนก็อยากสบายกันหมดแหละ ตัวของคนจะเที่ยวเองก็อยากสบายนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยว่าเราอ่ะ มันเกิดมาต้นทุนต่ำเนาะ เรามีแค่นี้ก็ดีที่สุดแล้วอ่ะ มีแค่นี้เราก็ดีใจแล้วครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องกระเจียวของเราต่อ นี่นะครับผม เห็นไหมครับผม อยากจะบอกว่าดอกเขาหอมมากๆเลยนะครับ ทุกคน ขนาดเขาไม่ได้บานแบบ บานเหมือนที่เราไปเก็บกันอะแต่ว่ากลิ่นเขาคือหอมมากๆ แล้วก็ มันเป็นกระเจียวแท้อะทุกคน มันเป็นกระเจียวที่ไม่ได้ปลูกอะมันเกิดตามธรรมชาติของเขา ถ้าเราไปซื้อตามตลาดคือไม่ใช่ตลาดแถวหมู่บ้านนะครับ มันเป็นตลาดแบบ ตามชายแดนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกระเจียวที่เขาปลูกมาแล้วก็เขาใส่ปุ๋ยใส่อะไรอะครับผม มันก็จะมีกลิ่นที่ไม่ได้หอมมากนะครับผม ผมพูดอย่างนี้แบบบางคนก็อาจจะสงสัยว่า เฮ้ยกระเจียวปลูกได้เหรอ ปลูกได้ครับทุกคน เพราะว่า ตัวของคนจะเที่ยวเองก็เคยทำคลิปการปลูกกระเจียวนะครับผมไว้ คือตอนนั้นเอาไปปลูกที่บ้านของยายนะครับผม ทำคลิปปลูกไว้ทุกคนไปหาดูได้นะครับแบบ เขาปลูกไม่ยากนะครับทุกคน เขาปลูกง่ายๆนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมทุกคนเขาโผล่เต็มเลยนะครับ นี่นะครับผมก็เราจะเขี่ยเอาแต่อันใหญ่ๆนะครับอันที่ว่าคิดว่าพอกินได้แล้วนะครับ นี่วันนี้พ่อคงฟินน่าดูเลยนะครับเพราะว่า แบบกระเจียวก็คือของชอบของพ่ออยู่แล้วแต่พ่อก็ไม่ค่อย ฟันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็คือ เขาท่านก็จะกินแบบเหมือนเราเลยไม่ได้นะครับต้องต้มให้แบบ เขาเรียกอะไรนิ่มๆเลยนะครับ ต้องบอกทุกคนนะครับพ่อในที่นี้หมายถึงว่าพ่อของพี่ชายนะครับนี่คือพี่ชายนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าพี่ชายจริงๆนะครับแต่ว่า เรานับถือกันเป็นพี่เป็นน้องก็คือเรารู้จักกันมาเกือบ 20-30 ปีแล้วนะครับผมก็เลย เขาผูกเราเป็นลูกนะครับไม่ใช่พี่ชายนะครับคือพ่อผูกเราเป็นลูกเรากับพี่ชายก็สนิทกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผม และนี่นะครับกระเจียวของเราเห็นไหมครับก็จะมีดอกตูมดอกเริ่มบานนะครับแล้วก็เล็กๆนะครับผม ทุกคน หลังจากคลิปนี้ไปนะครับก็จะมีคลิปที่ เราจะทำ ผัดดอกกระเจียวกันนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยไปชมกันต่อนะครับในคลิปถัดไปนะครับทุกคน แต่ว่าคลิปถัดไปจะไม่ทำคลิปเก็บดอกกระเจียวแล้วนะครับเพราะว่า ตอนนั้นกระเจียวของเราน่าจะออกดอกเยอะแล้วแล้วก็ได้มาพอที่จะทำ มาผัดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับผมว่ากระเจียวของเรา อีกประมาณ5วันถัดไปเนี่ยเขาจะออกเยอะขนาดไหนแล้วก็จะได้เยอะขนาดไหนนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมครับดอกกำลังแบบ พอดีพอดีเลยนะครับน่าทานมากๆเลยนะครับทุกคน เห็นไหมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องคนจะเที่ยวด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้กับทุกคนได้ชมอีกต่อไปนะครับผม ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับก็อยากบอกกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกนอกบ้านนะครับแต่ถ้าจำเป็นต้องเดินทางไปทำงานหรืออะไรเงี้ยก็ใส่แมสนะครับผมแล้วก็เจลล้างมือต้องพกบ่อยๆนะครับผม และนี่นะครับเป็นภาพดอกกระเจียวของเรานะครับที่เราเก็บไปได้แล้วนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนจะเที่ยวด้วยนะครับรักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่เรารักเราจะมีความสุขเองนะครับผม สู้ๆนะครับสู้ๆไปด้วยกันครับสวัสดีครับ